นักศึกษาเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีโอกาสมีเส้นทางถึงแม้ว่าจะหลุดโค้งจากการศึกษาในระบบมานะฮะ เราสามารถเข้ามาสู่การศึกษานอกระบบแล้ววันนี้เรา rebrand แล้วนะครับจากกศน.เจ้าเก่าทำอะไรก็อร่อยทำอะไรก็ไม่รู้จักหมด
ให้พี่น้องประชาชนวันนี้เช่นเดียวกันได้มีโอกาสมาพูดคุยกับน้องๆทุกคนก็อยากให้รู้ว่าหน้าที่สสคนหนึ่งที่ทำได้คือแบบนี้แล้วก็ยังคงจะต้องทำต่อไปให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะก็หวังว่าในวันนี้ประกาย ความคิดบางอย่างได้จริงๆมีเรื่องเกษตรที่จะต้องเล่าอีกเยอะนะคะแต่ไม่มีเวลาเต็มใจมากนะเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยถ้ามีโอกาสพูดคุยก็พูดคุยกันนะคะเจอไม่ต้องเกรงใจขอให้เข้ามาพูดคุยได้
ได้เลยนะครับ อันนั้นราชภัฏสุรินทร์แต่ราชภัฏฉะเชิงเทราเนี่ยรับพวกเราทุกคนนะฮะเส้นทางที่ต้องเดินต่อไป
ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเชิญท่าน กัญญาโชติศาสตร์พัฒนสมบัตินะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้
เป็นหลักก็เป็นเป้าหมายสำคัญนิสิตแล้วอาจจะมาเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏ นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญถ้าเวลาอาจจะใช้ไปสักนิดนะฮะ
พูดและขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่ท่านได้พูดเรื่องดีๆให้แล้วก็ยังได้มาพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขับขี่พนักงานขับรถเราก็รับนะฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสและเส้นทางมีนะครับมีให้สำหรับนักศึกษาทุกคนท่านจะต้องฝืนแล้วก็มาเรียนนะครับนะฮะฝืนให้มันสำเร็จแล้วก็ให้มันได้นะฮะถ้าใครอยากจะทำงานลำบากตากแดดตากลมตากลมก็เข้าสู่เส้นทางที่บรรลุให้หมดเลย นะฮะไม่รู้มีท่านเปิดหลักสูตรมีการเมืองไหมนะครับ อย่างน้อยๆการเมืองท้องถิ่นนะฮะ จบแล้วไปสมัครให้ทั่วหรือว่าเรียนแล้วให้ได้วุฒิที่เขาต้องการ นะฮะอันเนี้ยแล้วก็ไม่ใช่ ชอบหาเรื่องหาราวนักศึกษา กลับมาเป็นนักศึกษา ที่มีเส้นทางที่จะก้าวสู่อนาคตได้ ครับเราเห็นแล้วภาพของเราการ